สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ
ATHCHANNEL ครับอ่ะมาต่อกันนะครับ เราก็เว้นกันมาหลายวันเพราะเราไม่มีคิวอัดแล้วก็มาอัดกันสุดสัปดาห์
ใช่
<laughs> ก็คือเขาออกมากลางสัปดาห์พอดีอะเนาะ
ใช
เออก็เลย่ไม่ได้อัดกันอ่ะเขาก็เลยมาออกเป็น behind the scene นะครับของ Shining in My Eyes ของ Oppo ซึ่งตอนแรกที่เราดูไปแล้วเราก็พยายามจะเดาต่างๆนานาเลยฮะมันก็ตรง marketing อะไรมากมาย
ใช่
ซึ่งสุดท้ายจริงๆแล้วว่าเห็นเขาว่ามันมีเฉลยอยู่ใน
Behind the scene
behind the scene นั่นแหละอ่ะเราก็ดังเดาไปก่อนเนาะมันก็เลยกลายว่าอาจจะผิดทางได้ตามที่เขาแบบที่เขาคิดไว้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายว่ายังไงสไตล์บอสอะก็ต้องตีความคือไม่ได้ออกมาง่ายๆหรอก แต่แค่คิดว่าที่เราเดาก็น่าจะมีส่วนถูกในเรื่องของการที่เห็นพลุได้ไปเหมือนกันแบบ ignite the light อะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเขามีแรงบันดาลใจขึ้นมาแล้วอ่าแต่การเข้าใจของเขาก็เกิดมาจากการที่เขาเห็น
เข้าใจอะไรบางอย่าง
mirror ของตัวเขาเองกับเพื่อนของเขามันเหมือนกับ remind กับตัวเขาว่าเอ้ยเห็นเพื่อนเขายังมีความฝันแบบนี้เลยเขาก็น่าจะทำความฝันแบบเดียวกันได้อะไรเงี้ยก็คิดว่าคงจะเป็นคอนเซปต์อะไรแบบนี้
อืม ใช่
แต่ที่ต้องมาดูว่าเจ้าชุดตะข่ายเนี่ยมันมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ฉันเดาว่านะเพราะมันทำเพื่อ Oppo China ก็เลยคิดว่าคนจีนอาจจะชอบเสื้อเสื้อผ้าแฟชั่นสไตล์แบบนี้หรือเปล่าไม่รู้เดา
เออ หรือว่าเป็นแบบหรือว่าเขาต้องการให้มันดูเป็นคอนเซปต์อย่างนี้หรือเปล่าชาวเลอะไรอย่างเงี้ยอ่ะหนุ่มชาวเลเครื่องตะคงตะไคร่หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่เชื่อว่าเบื้องหลังจะสำหรับคู่เนี้ยจะหวานกว่าเบื้องหน้าเสมอ
เออ ถูก เบื้องหน้าเอาแค่พอพองาม
เออพองานตามโฆษณาโฆษณา
แต่ แต่เบื้องหลังนี่คือความสนิทอะเนาะก็สนิทประมาณเบอร์เนี้ยเออ
ใช่ใช่ เบอร์เนี้ย อ่ะเดี๋ยวไปดู behind the scene ต้องขอขอบคุณทางนาดาวนะครับผมแล้วก็ทาง Oppo นะครับ Reno หก แล้วด้วยนะครับที่จะทำ
ใช่ค่ะ
reaction ได้ โอเคไปเลย
ก็ที่จริงตัวละครที่พีเล่นนะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่ตามหาความฝันหลังหลังจากที่เรียนจบ ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรกันแน่ หรือว่าอยากทำอะไรกันแน่ costume เรื่องนี้ก็น้อยแต่มาก ถ้ามองจริงมัน detail เยอะมากนะ มันมีทั้ง
น้อยแต่มาก
เท้าตัวรองเท้าสาน ตัวเสื้อ ตัวกางเกง ตัวสร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆในเรื่องเอ่อการแต่งตัวผมก็จะมีความเป็นร็อกสตาร์อะไรเงี้ยเพราะจริงๆเอ่อต้องมีไปร้องเพลงจีนบนเวทีอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีความแบบแต่งตัวแบบใส่แหวนใส่หูแบบผมก็จะแบบมีความแบบเปิดเปิดผมข้างหลังหน่อยเป็นเหมือนร็อกสตาร์เป็นนักร้อง
แล้วคราวนี้เหตุการณ์ก็คือเหมือนเหมือนตัวละครของพี่เนี่ยเขาจบแฟชั่นมา แต่ว่าก็ไม่รู้อยู่ดีว่าจะไปทำอะไร
อืม
ก็ได้ลองทำกุ้งแช่น้ำปลาดู
มีคนเอาไปเลียนแบบสูตรนี้ด้วยนะ อร่อยอร่อยกันใช่ไหม
อืม
อ่ามีดมา ไปสวยๆดูใกล้ๆพี่พี่ช้าๆช้าๆช้าๆอาชิดไปที่กุ้ง
เหมือนว่าได้ได้ได้ค้นพบสูตรก็คือเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสับปะรดเหมือนตัวเพื่อนเราอะครับคือเขากลัวเขากลัวตาของสับปะรดเราก็เลยหาวิธีหลอกล่อเขาด้วยการที่เราเอาสับปะรดมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เอาไปปั่นเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ยากมากเลย
ต้องใช้สับปะรดกี่ลูกเนี่ย
จริงเนี่ยเออ
แต่ลูกมันใหญ่มากเลยอ่ะ
มันเอาไม่เข้า
ลูกมันใหญ่ไปอ่ะ
ผิดที่มีด
ฮะหันไม่ลงเหรอ
อะไรอ่ะ อ๋อที่ที่ตักทรายอืม
ไอ้ที่ที่แคร่ตักทราย
กินอยากจะสวยเซ็กซี่ซะหน่อยกลายเป็นเลอะเทอะ โอ้โอ้
ลิ้นเปรี้ยวปาก
หาอะไรมันอยู่ตรงนี้
จะต้องติดกระดุมเม็ดเดียวทุกชุดด้วยนะ
หาต่างแล้วก็ไปนู่น หาไปเอาแล้วพาไปแล้วถามต่อเอาอะไรบ้างกินอะไรอ่ะ
กินใช่ไหม
เออได้เล่นได้ เล่นได้หมด
ก็ตอนถ่ายที่จริงมันมีหลายเซตมาเลยก็มีเรือใช่ไหมฮะ มีครัวคือครัวมันน่ารักอะมันกุ๊กกิ๊กดีที่จริงชอบที่สุดคือตรงร้านเป็น barber เป็นร้านทำผมที่จริงเซตมันอยู่กำแพงเดียวกันอะแต่เขาเซตได้ให้มันแบบแตกต่างกันได้อะไรเงี้ยพี่ชอบมากแล้วก็ที่จริงอะไอซีนทาเล็บเท้าอะมันตอนแรกมันไม่ใช่ทาเล็บเท้ามันคือทาเล็บมือแต่ตอนที่เข้าไปนั่งอะพี่ไม่รู้ว่าพี่ต้องทาเล็บอะไรแล้วพี่เห็น
เอ้
โอ
เท้าเขาวางไว้
า
้ย
พี่ก็เลยจะทาเล็บเท้าแล้วพอเห็นพี่บอกว่าเออทาเล็บเท้าไปเลย
<laughs> ลมแรงมาก
ไอ้นี่มองพี่เขาไว้ตลอดเลยว่าแบบทำไมพี่คนนี้มาทาเล็บให้เราเนี่ยหน้าอย่างเงี้ยมองงง
มองงง
การถ่ายทำก็เป็นไปด้วยยากครับเพราะว่าปัญหาเดิมเวลาเราไปถ่ายทะเลเนาะน้ำขึ้น
แต่สีทะเลแบบแสงมันสวยเนาะ
แล้วคราวนี้มันมันต้องใช้หลายคิวมากตรงที่ว่าต้องเป็นคิวใช้มือเราคิวฝนตกคิวจังหวะกล้องอีกที่ต้องชิปขึ้นชิปลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฉันจะดูฉากนี้แหละผลปลอมเนี่ยแหละ
เดี๋ยวให้พี่พีไป reset กันนะคะ ขอทำให้นิดนึง
น้ำคงเข้าตา
ได้ป่ะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวจะขับตรงนี้แต่แค่มันแบบ
ไม่อยากให้วิ่งออก
เออแบบไม่อยากกระทบ
ได้
สปิริตนะที่ตั้งใจมาก
ได้ไหม ดูหน้าดิ
มันต้องลืมตา
เออมันคงแสบตาน้ำอ่ะ
ไม่เราเราแต่งหน้าด้วยไงนึกออกไหมเวลาเราแต่งหน้าแล้วโดนน้ำมันจะแบบ แสบอะ
เนี่ยไปจำเนื้อร้องได้ วงกูแม่งบทที่ร้องเพลงชีเป็นเพลงเปิดเลย วงกูเท่ปะ
สวยมากเนาะดูแบบดูดูด้วยแสงตาไม่สวยแล้วพอแสงกล้องแล้วสวย
ตื่นเต้นนะ พรุ่งนี้จะได้ขึ้นเวทีร้องเพลงเป็นครั้งแรก มึงมาดูกูด้วยนะ ฮะ ก็จริงๆมันก็อยากเป็นนักร้องร้านอาหารแหละครับแล้วก็มีความฝันว่าอยากจะได้ขึ้นเวทีร้องเพลงที่ร้านอาหารอะไรเงี้ยเหมือนจริงๆตัวละครเนี่ยมันก็จะมีภูมิหลังที่ตามบทมันก็คือเหมือนจริงๆไม่ไม่ได้ชอบตั้งแต่แรกแต่ว่ามีคนบอกว่าคิดว่าน่าจะทำได้ดีอะไรเงี้ย
จริงๆบิวกิ้นนะถ้าแต่งตัว
ยิ่งร้องไปก็
แต่แบบแต่งเขาเองคงแบบเท่อะ
อ๋อมันมีเพลงอยู่แล้วมันไม่ใช่เพลงแบบว่าแต่งใหม่
ของเพลงจริงๆมันมันพูดถึงการที่เหมือนกับว่าแบบ
เพลง Summer Waltz
ไปเที่ยวทะเลไปแตะขอบฟ้าอะไรเงี้ยเหมือนว่าเออมาเถอะไปเที่ยวทะเลกันฉันจะแบบจับผมเธอดึงไปมันคือคือจริงๆคีย์ของมันคือแค่เราไปวิ่งวิ่งที่ทะเลกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไอ้วง Summer Waltz
ฉันว่าอีกหน่อยอะงานจีนเข้าแน่ๆสองคนเนี้ย
ขวาน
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 ขวานสี่อย่างเออขวานเฉียง
ขวานจะขวานเฉียง
สี่อย่าง
ขวานเฉียง
เออ
สิ่งที่มันเป็นปัญหาของผมคือคำภาษาจีนมันจะมีตัวที่เหมือนกับว่าเป็นแบบ Z H S H อะไรเงี้ยบางทีมันจะเป็นแบบมันจะเป็นแบบเหมือนเราพูดเสียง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 เร็วๆอะไรเงี้ยซึ่งพอมันต้องรวบเป็นพยางค์เดียวแล้วเหมือนกับว่าเพลงมันเป็นบีทที่มันเป็นเพลงเร็วอะไรเงี้ยมันมันยากเหมือนกัน
เจฟบิวกิ้นอันนี้ท่อน
เพลงจีนนะเพราะมันไม่มันไม่ชินปากมันก็ร้องยาก
ก็คือเหมือนฮุกแรกที่เราร้องแหละแค่ว่า
แล้วต้องร้องให้ชัดด้วยไงเพราะว่ามันต้องร้องให้แบบเป็นโฆษณาจีนเนาะ
คนจีนฟังอ่ะร้องไม่เพราะร้องไม่ตรงร้องผิดร้องเพี้ยนโดนด่าแน่
อย่างดำหมดเลยสปอตไลท์ที่เราคนเดียว
ก็จริงๆผมร้องเองหมดเลยตั้งแต่แบบอันที่เป็นเสียงของนักร้องร้องก็เป็นเสียงผมแล้วเขาก็ไปไปจูนเอาแล้วก็
ก็ถือว่าใช้ skill ภาษาจีนจาก
ผมก็เป็นคน
แปลรักหนึ่ง
能不能和你竭尽全力奔跑，向着海平线
แค่รู้สึกว่าเหมือนพีพีหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายก็เลยหันไปมองพีพีหันไปมองในโทรศัพท์แล้วก็ยิ้มเหมือนร้องให้ในโทรศัพท์กี้ลองร้องท่อนเงียบให้ฟังพี่ฟังแค่นี้แล้วที่เหลือ improvise ต่อใช่ใช่ใช่
โหนี่แก๊ง dream team อ่ะคือทั้งแบบ ดี พี ผู้กำกับทุกคนแบบ dream team แปลรักหนึ่งอ่ะ
สมมติภาพรวมอ่ะช้าลงกว่านี้ใช่ป่ะเดี๋ยวตั้งลองดูแต่ว่าพอท่อนช้ามันจะเป็นท่อนที่มันอ่ะมองพีพีสบตามันจะโรแมนติกนิดนึงก็ช้ากว่านี้ลงไปอีกฉะนั้นมันจะมีสอง step
เหมือนคุยกันรู้เรื่องต้องเป็น dream team
แหมนาดาวทีมเขาไม่ได้เยอะมากไง
เพราะถ้าเป็น ดี พี ของน้องมีนจีคนหนึ่ง
เวทีที่ที่ผมร้องอะไรเงี้ยก็จะเป็นเวทีที่เหมือนกับว่าแต่งเป็นแบบเหมือนริมทะเลน่ารักน่ารักเป็นแบบเวทีไม้มีแบบตะข่ายขึงข้างหลังแล้วก็มีเหมือนเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะไอ้ที่ขึ้นไปของบนเรือโจรสลัดอะไรเงี้ยก็จะมีเขียนคำว่าชายจริงๆคำว่าชายมันก็คือเหมือนกับว่าเป็นเวทีที่เหมือนทำให้ตัวผมได้มีโอกาสขึ้นไปเหมือนกับว่าเฉิดฉายบนเวทีนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
พอมาถึงวันจริงกลายเป็นว่า ฝนตกฝนตกเราก็ไม่ได้ร้องอะไรเงี้ยพีพีเขาก็เลยเหมือนกับว่าทำกุ้งแช่น้ำปลามาให้
เออเออเออ อัปเปอร์
มันเข้าหน้า
น้ำเข้าหน้ามั้งลมตีอ่ะ
ขอบคุณนะ ทำมาให้กินอ่ะ
ชอบสัตว์ที่สุดแล้วมันมีความแบบว่าเล่นกันนุงนิ้งอ่ะ
มีพลังอยากร้องเพลงคืนนี้ให้ดีเลย
เกลียดลมมันลมมันคงแรงตีผมผมเปิดเลย
กูยังไม่รู้เลยว่ากูชอบอะไร
มึงก็เริ่มมองจากอะไรที่มึงถนัดอะดีปะ อย่างกูนี่ก็ไม่ได้ชอบร้องเพลงแต่แรกนะเว้ย เหมือนมีคนมาบอกกูว่าเขาคิดว่ากูน่าจะทำมันได้ดีอ่ะกูก็เลยไปลองฝึกร้องดู แต่ตอนนี้ก็เริ่มชอบแล้วนะ ก็จริงๆมันก็จะมีซีนหักมุมอีกซีนหนึ่งที่จริงๆเหมือนว่ากล้องมันเหมือนจับที่เราใช่ไหมแล้วพอมันถอยไปมันจะทำให้เห็นว่าเราไม่ใช่นักร้องหลักจริงๆแล้วเราก็เป็นแค่นักร้องคอรัสนี่หว่าเหมือนว่าเราก็ยังอยู่ในเส้นทางการเดินไปสู่ความฝันของเราอยู่เหมือนกันเลย
ที่จริงเหมือนเหมือนในตอนที่ที่ตัวละครของพี่ครับที่เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาใช่ไหมฮะแล้วก็กดไปที่โหมดที่เป็น bokeh แล้วตัวบิวกิ้นอ่ะมันเด่นออกมามันยิ่ง relate กับ inner ตัวละครตรงที่ว่าความที่เรามองเขาว่าเขามีความมี passion มากๆมีความตั้งใจมากๆเหมือนเขาเปล่งประกายออกมาจากข้างหลังทั้งหมดเลยเป็นตัวเขาเปล่งออกมาคนเดียว ตัวละครนี้ก็คล้ายๆพี่นะครับตรงที่ว่าเหมือนตอนแรกอย่างเงี้ยพี่ไม่คิดเลยว่าตัวพี่เองอ่ะพี่จะชอบทำวงการบันเทิงแต่พอเหมือนได้ได้รู้จักกับบิวกิ้นด้วยแล้วตัวเขาเองเขามี passion ในด้านนี้มากก็ได้เริ่มทำอะไรหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ยเออที่จริงมันเหมือนในเรื่องเลยตรงที่ว่าเริ่มหาอะไรจากสิ่งที่เราถนัดก่อนไหม
จริงๆไวรัลตัวนี้ก็มันเหมือนทำให้เรากล้าที่จะลงไปลองทำอะไรอย่างเต็มที่มั้งฮะว่าเฮ้ยการลองไปทำมันอ่ะมันไม่เสียหายมันแค่เป็นเหมือนการเปิดประตูให้เรากล้าลงไปทำอะไรสักอย่างมั้งครับ
สิ่งที่เราทำไม่ว่าอะไรก็ตามแล้วเรามีความสุขที่จะทำมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นหรือว่าเป็นการจุดประกายความฝันให้เราก็ได้ครับผม
那是我一直想要去带你去的海边，让我们不想这么的时间，什么再见。
คือสายตาแล้วเขามองเห็นไหม
อืม แต่จริงๆเวลาเขานั่งพูดแยกกันก็ดีนะ บิวกินไม่แย่งพูด
เวลาสายตาบิวกิ้นมองพีพีจะแบบเอ็นดูอ่ะ อืม อ่ะ โอเคก็ ก็ถือว่ามันเป็นมุมมองที่เราเหมือนที่เราคิดนั่นแหละแต่อาจจะมีมุมมองที่เราลืม matching กับตัวน้องไปจริงๆมันก็คือเสียง
อืม
story มันคือเทียบเคียงกับตัวน้องที่ตัวเขากำลังพูดถึงว่าเขาคล้ายๆกับตัวเขาที่พีพีเขาก็มองบิวกิ้นมาแต่แรกเหมือนกันที่เข้าวงการมาก่อนแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะบิวกิ้นเขามีบางอย่างที่จุดประกายตัวเขาเหมือนกัน
คือเป็น aspiration ของเราจากคนใกล้ตัวแหละว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราชอบไม่ชอบแต่คนคนนี้มัน
อืม อืม
drive ไปข้างหน้าด้วย passion แล้วเราดันตามเขาไปเราเห็นไอ้สิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นความสุขแล้วเราก็ได้มีโอกาสได้ลองแล้วเขาก็
อืม อืม แล้วก็อยากจะลองทำเหมือนเขาดูเนาะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคงเป็นพอเทียบอย่างนี้มันก็ดูเหมือนกับว่าวิ่งตามความฝันมาทั้งคู่เนาะเห็นเขาวิ่งตามความฝันมันก็ทำให้รู้สึกว่าเราก็อยากวิ่งตามความฝันไปกับเขาด้วยแล้วพอวิ่งตามความฝันด้วยกันทั้งคู่แล้วอยู่ในวันนี้มันแบบ
อืม
success มันคงแบบเสียงเมื่อกี้ที่เขาพูดทำให้รู้สึกว่าเขาพูดด้วยความรู้สึกแบบ
อืม
มันเหมือนกับตัวเขาจริงๆในอดีตแล้วเหมือนวันนี้ฉันสักแบบเรามีความสำเร็จบางอย่างแล้วที่มันเกิดด้วยความที่เขาคู่กันรู้สึกว่าเออมันเป็นน้ำเสียงของการที่เขารู้สึกเขาภูมิใจในในในกันและกัน
มันเหมือนถ้าเธอวิ่งตามฝันคนเดียวอ่ะมันคงเหนื่อยกว่านี้
อืม
แล้วเวลาเราเหนื่อยมันคงไม่มีคนให้กำลังใจหรือว่าถ้ามัน success เราก็ไม่มีคนแชร์ moment ที่ดีๆด้วยกันแต่เหมือนกับสองคนเนี้ยมันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้แก่กันแล้วมันก็ทำสำเร็จไปด้วยด้วยกันอยู่ข้างๆซึ่งกันและกันมันก็เลยแบบ
มัน
เออเป็น moment ที่ดีอ่ะอืม
มันความรู้สึกดีๆใช่ แล้วเมื่อกี้เห็นแบบสายตาอย่างเงี้ยอย่างฉากแบบมันฉากที่เขามองตอนที่นั่งกินกุ้งอะเนาะแล้วเหมือนกับเขากำลังจัดทรงจัดแสงกันอยู่อีกคนนึงก็เล่นกับแสงไฟอยู่สายตาบิวกิ้นก็จะมองแบบ
อืม
มันเป็นสายตาอย่างนี้ทุกครั้งที่ชอบเห็นนะเวลาเขาแอบมองเขาจะมองด้วยสายตาเหมือนแบบ ภูมิใจสายตาที่แบบเหมือนกับแบบ เขาเอ็นดูคนที่อยู่ตรงหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยอืม
คือมันมองเหมือนกับเรามองอะไรที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เรามีความสุขอ่ะ
ประมาณนั้น
เออคือคนคนนี้หรือของสิ่งนี้ไม่รู้แต่สิ่งที่เขามองด้วยแววตาแบบมันคือแบบแบบฉันรู้สึกดีจังที่ฉันได้อยู่ตรงนี้ได้เห็นเธออยู่ตรงนี้โอ
อืมอื้มอืมแต่ก็เห็นมีหลายๆจุดเนาะที่มันผิดพลาดอย่างเช่นการทาเล็บ <laughs> ก็ไม่คิดว่า
ไม่ brief แค่บอกว่า
ไม่ได้บรีฟก่อน
ก็ brief แค่ว่าทาเล็บเข้าใจปะ
น้องน้องเอาเอาเท้ายกขึ้นที่เอาเท้าเท้า
ไม่แต่ถ้าพี่ว่าพี่พี่เป็นผู้ใหญ่พี่ไปนั่งอะขาพี่อาจจะยาว พีพีก็อาจจะคิดว่ามันต่ำไปกูลงไปไม่ถึงใช่ป่ะแต่พอเป็นเด็กปุ๊บขามันสั้นไงเขาก็เลยแบบเอาเล็บนี่หว่าอะทาเล็บตีนเลย <laughs> เออ
แล้วก็เออนั้นได้ feel แบบน้องมองพอดีแบบ
มันก็น่ารักดีนะเออ
ทำอะไรอยู่ก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยเออเออที่สังเกตคือเวลาพี่เขาถ่ายภาพนิ่งๆอ่ะ มันจะน่าดูดูดีมากเลยน้องหนูเขาเป็นในแบบแบบในแบบมากอ่ะคือแบบภาพนิ่งๆเวลาเขาแบบใส่ชุดแบบแล้วก็นั่งอยู่ริมทะเลภาพนิ่งๆอะไรเงี้ยเออว่าตรงนั้นน่ารักดีอะไรเงี้ยอ่าอ่าแล้วก็อีกตรงนึงที่ตลกคือแซวเสื้อผ้าตัวเองอ่ะ
อื ม อ๋อน้อยแต่เยอะเหรอ
น้อยแต่มากจริง
เออน้อยแต่มาก
<laughs> คือหมายถึงว่าติดกระดุมน้อยเม็ดแต่มากจริงๆ <laughs> ปังมากเลยตอนแรกเราเข้าใจว่าแค่ชุดตะข่ายเนาะจริงๆไอชุดที่อยู่ตรงห้องครัวสีขาวก็ติดกระดุมเม็ดเดียว
ก็คือทุกชุดไม่หรอกต้องเข้าใจก่อนว่าเธออยู่ริมทะเลแดดมันร้อนลมมันแรงก็ต้องใส่ตัวสบายๆเออแจ็คเก็ตทับเทิบมาเต็มใส่เสื้อซ้อนข้างในอีกคนหนึ่งขาสั้นเสื้อตะข่ายติดกระดุมเม็ดเดียว
ร้อนแหละ อีกคนนึงไม่ขี้ร้อนเนาะ
เออ
แต่ชอบเหมือนที่พี่บอกนะชอบลุคของบิวกิ้นที่เขาลุคแบบ เทๆเนาะเออถ้า
เท่ๆหน่อย
ถ้าเห็นลุคนั้นชีวิตในชีวิตจริงคงแบบว่าดูน่ารักอะไรเงี้ยอืมแต่ในชีวิตจริงเขาไม่ค่อยมีโอกาสได้แต่งตัวแบบนี้ด้วยเขาเขาไปเรียนหนังสือมหาลัยก็จะแบบว่าเป็นแบบหนุ่มเนิร์ดใส่แว่น
อืม จริงๆมันก็แต่งได้แต่เขาไม่ใช่สไตล์อ่ะเออ
เขาไม่ใช่สไตล์เขาอะเขาไม่ได้มาชอบแต่งอะไรแบบเยอะแบบเนี้ย
แต่ถ้าสไตลิสต์มีงงมีงานเขาก็แต่งเขาก็แต่งได
เขาก็แต่งเต็มแต่งเต็มโหดูวันนั้นเขาแต่งเปิดตัว
้เออ
เอ เอส Disney โหแบบ โอ้โห
อืม
เจ้าชายอสูรชัด
แต่พี่ว่านั่นมันคือฟอร์มที่เขาต้องใส่ไงมันคือเซ็ตมาแล้วอะเออ
อืม formal มากเจ้าชายมากวันนั้นเขาใส่อืมอืมอืมแล้วก็อันนั้นฉากนั้นลำบากจริงนะที่แบบยิงยิงฝนน่ะเลยต้องลืมตาโหแบบ ลำบากอ่ะต้องเปิดตาก่อนน้ำลงน้ำฝนเนี่ย
รู้ป่ะเห็นซีนนั้นแล้วพี่นึกถึงตอนไหนป่ะตอนที่เขาสองคนต้องลงไปจูบกันใต้น้ำ
โอ้โหต้องลืมตานะคือแสบตาแล้วยิ่งเขาแต่งหน้าด้วยไงพอแต่งหน้าแล้วว่าเหมือนกับพอเราโดน
อืม ครีมเคิมพวกแป้งเปิ้ลมันลง
โดนโดนน้ำมันจะแบบ มันจะเป็นแบบพวกสารเคมีเข้าไปแล้วก็ตามันแสบอ่ะอืม อ่ะก็ถือว่าเห็นสปิริตน้องๆแล้วเขาทุ่มเทมากนะครับถึงจะเป็นงานเล็กๆน้อยๆอย่างบิวกิ้นก็ไปเรียนเหมือนกับ เขาไปฝึกร้องเพลงภาษาจีนแล้วชอบที่เขาเอาแบบคนแบบเหมือนกับอาจารย์ภาษาจีนหรือคนสอนภาษาจีนมานั่งข้างๆเพื่อจะเช็คทีละคำให้ร้องให้ตรงเพราะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะในการที่เราจะสื่อสารบางอย่างออกไปแล้วมันเป็นภาษาจีนแล้วมันเราโฆษณาภาษาจีนเนาะมันก็ควรต้องไปสื่อสารที่มันภาษาจีนที่มันตรงกับเจ้าของภาษาได้ยินแล้วเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม พี่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์นะของนาดาวไม่ว่าจะเป็นงาน short film หรืองานอย่างเงี้ยลูกค้าเข้าก็ตามเขาให้รายละเอียด detail เขาทำการบ้านและเขาส่วนใหญ่จะเอาผู้เชี่ยวชาญในสายอาชีพนั้นๆถ้าอย่างเป็นหมอพยาบาลอย่างรักเอ่อรักฉุกเอ่อรักฉุกใจก็เอามาด้วยมานั่งเป็น
ก็จะเอาคนนั้นมาจริงๆ อืม
ref ให้ข้อมูลทำให้ถูกต้องแล้วพี่ว่ามันคนดูมาถึงได้อินว่าโอ้โหมัน so real อ่ะเออ
อืม อืมเพราะเขาเพลงจีนถ้าแบบร้องไม่ดีมันก็จะเพี้ยนเพี้ยนมันก็จะฟังยากเพราะมันเหมือนที่บิวกิ้นบอกจริงมันจะมีตัวตัวตัว แซด เอช กับ เอส เอช อ่ะมันจะออกยาก
เรานึกสภาพเอาคนต่างชาติมาร้องเพลงไทยอ่ะคนเราเราก็จะฟังแล้วมันก็ขัดหูเนาะมันแปลงๆอ่ะแล้วออกเสียงไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันก็ถูกต้องแล้วแหละที่เขาทำแบบนี้อืม
เออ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  อืมเขาก็อยากจะให้งานมันเนียนที่สุดแหละก็ต้องให้คนแบบออกเสียงภาษาจีนถูกต้องที่สุดอะไรเงี้ยคนฟังคนจีนก็ต้องรู้เรื่อง
ใช่ อืม
แล้วก็เป็นเพลงที่มาจากเมืองจีนเราคิดว่าเป็นเพลงที่เขาแต่งขึ้นมาใหม่ซะอีกก็คงไม่มีโอกาสจริงๆมันมีมันจริงๆมันมีเอ็มแบบว่าท่อนที่ปล่อยร็อกออกมาแล้วแหละแต่เขาปล่อยมาได้แค่แบบนิดเดียวเพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์อยู่เขาได้ลิขสิทธิ์มาแค่ท่อนเนี้ยท่อนเดียวเนาะจริงๆมันเป็นเพลงของ
นิดเดียว
Vogue วง Summer Waltz ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
แต่พี่ว่าถ้าเอามาใช้อย่างเงี้ยจริงๆเขาน่าจะยอมจ่าย usage right เป็นบางส่วนนะ partial
แฮมว่าไม่แน่ใจว่าเพลงอาจจะดังมากก็ได้ในเมืองจีนอ่ะเหมือนเราเพราะว่าเพราะว่าแฮม
อืม
search ใน YouTube อ่ะมันก็หามันต้อง search ภาษาจีน search ภาษาอังกฤษอะไม่ค่อยเจอเพราะฉะนั้นเขาอาจจะเป็นวงที่แบบมีชื่อเสียงในเมืองจีนเพราะฉะนั้นเวลาเอามาเลยเอามาแบบ
อืม อืม
ได้แค่นิดเดียวอะไรเงี้ย
เพราะว่าถ้าจะเอามาทั้งยวงฉันว่าแพง
อาจจะแพงอืม
เอามาได้นิดหน่อยพอไม่ถ้าเอามาทำ commercial อย่างเงี้ยไม่จ่ายอ่ะโดนฟ้อง
อืม ใช่ใช่เดี๋ยวไม่คุ้มด้วยอืม
อืม
โอเคครับ ก็เห็นความน่ารักของน้องสองคนนะครับอ่ะต้องรอดูว่าเขาจะมีคอนเทนต์อื่นๆต่อกันอีกไหม
ค่ะ
ถ้าไม่มีปกติเราก็จะ react เนาะ
แต่เหมือนเขาแกล้งเรานะ
แกล้งว่า
พอพอมันจบแล้วมันเงียบกริบแบบ
เออเขาแกล้งไงให้เราคิดถึง
เออ มันแบบแบบเก็บน้องเงียบเลยอะ
ไม่มีเลยเอาน้องเก็บเข้ากูเลยอะไรเงี้ย
เออ เออคือแบบอะไรอะ
อาจจะเพราะโควิดด้วย
จริงจริงอาจจะมีส่วนอืม
เพราะมันทำให้งานมันแบบต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อนออกไปหมดเลยมันคงแบบทำอะไรไม่ได้
อืม
ถึงอาจจะแบบระหว่างทางมันก็มีโควิดด้วยไง ถึงเขาอยากจะทำอะไรเพิ่มอ่ะมันก็ทำไม่ได้เออเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยแบบเงียบเลยปิดเลย
ไม่ได้แล้วอ่ะเออ
แต่เสื้อเขาน่ารักดีนะที่เขาขาย
เสื้อตัวไหน
ที่แขนยาวที่เป็นเหมือนกับลายอ่ะฉันชอบที่เป็นแบบฉากถือดอกเป็นกอดกันถือดอกไม้ริมทะเลตัวสีฟ้าฉันว่าเออใส่แล้วมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเลยทำว่ามันใส่เรื่อยๆตรงที่ว่ามันไม่เห็นหน้าเขาสองคน
อ๋อ อืม
รู้สึกว่าเออมันเป็นใส่แล้วเหมือนกับว่าคุณใส่ในชีวิตประจำวันทั่วไปโดยคุณไม่ต้องเคอะเขินว่า
เดี๋ยวใครจะหาว่าติ่ง
เขาจะหาหรือว่าเราเป็นติ่งหรือเปล่านะหรือฉันชอบซีรีส์เรื่องนี้เกินไปหรือเปล่านะอะไรเงี้ยเออเป็นเสื้อที่ตัวหนึ่งที่น่ารักอะไรเงี้ยอืมโอเคอ่ะเขาเงียบแบบนี้เดี๋ยวเขาคงจะมีอะไรแหละเดี๋ยวก็ต้องรอดู
เออ ต้องรอสักพักละขอให้สถานการณ์ดีขึ้น
อย่าปล่อยให้น้องเงียบนะคะ
จริงๆจะไลฟ์แบบออนไลน์อะไรไปก่อนก็ได้นะหรือไปสัมภาษณ์อะไรก็ได้
ค่ายเนี่ยไม่ค่อยไลฟ์ออนไลน์
โอ้หรือว่าสัมภาษณ์ออนไลน์หรืออะไรสักอย่างกับรายการอื่นๆก่อนก็ได้นะ
ถ้าเป็นอีกค่ายหนึ่งหรือค่ายอื่นนะโอ้โห
ไม่หรอกเพราะ
ไลฟ์กระหน่ำซัมเมอร์
แต่เธอต้องเข้าใจนะตอนที่เขา on air โอ้โหทุก week เลยนะแล้วเขาวิ่งวันหนึ่งกี่งานแต่พอจบปุ๊บกิบเลยอ่ะ
ไม่แต่ถ้าเป็นค่ายอื่นให้เธอเห็นเห็นไหมถ้าเป็นค่ายอื่นนี่
ก็ใช่เออฉันว่า
ทุกอาทิตย์ต้องมี
จริงๆมันช่วงตักตวงงานของน้องๆอ่ะส่วนใหญ่มันคือหลังงานหลังจากจบ
อืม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 
จบซีรีส์เนอะเพราะว่าคนจะเริ่มมีกระแสชอบน้องอยากเห็นผลงาน
แต่จริงๆช่วงเนี้ยน้องก็สอบเสร็จแล้วไงจริงๆควรจะให้น้องแบบ
โอ้ฉันงงมากเลยเอาน้องไปไหนวะ
ไลฟ์เลิฟอะไรก็ได้เนาะเนาะเนาะให้หายคิดถึงก็ได้เนาะ
โอ้ หรือจะให้น้อง
แถมว่าจริงๆอ่ะเพราะเนี่ยแหละเพราะนาดาวขาดรายการที่เป็นรายการวาไรตี้ของตัวเองถูกไหม
ไลฟ์กันเอง แต่ออนไลน์อ่ะเธอออนไลน์ผ่าน YouTube ก็ได้ผ่าน Facebook ก็ได้อ่ะ
ไม่ไม่หมายถึงว่ามันจะเป็นแค่ออนไลน์ทั่วๆไปมันไม่มีคอนเทนต์ที่แบบจะเอามาทำอะไรไงแต่ถ้าถ้าแต่ถ้าสมมติเขาทำรายการของตัวเองขึ้นมาเป็นสักรายการเป็นรายการที่เป็นไม่ใช่รายการให้มาให้น้องไลฟ์เฉยๆอ่ะเป็นรายการที่เป็น
ฉันว่าเขาทำได้ อืม
รายการวาไรตี้เลยแล้วก็สามารถเอาโฆษณาเข้าได้อ่ะน้องๆมาเล่นไลฟ์ก็จะได้มีออกมาให้คนเห็นก็ได้มีรายได้ด้วย
แต่เป็นแค่แบบ tie-in เบาๆ แล้วมี moment ที่เขาได้คุยกันแบบว่าไลฟ์ผ่านวิดีโอคอลแล้วคนก็ไปนั่งดูได้ แล้วระหว่างนั้นเขาอาจจะหิวหยิบนงหยิบน้ำกินขนมมากินเลยฉันว่ามันได้อยู่แบบ
ก็ทำเหมือนอีกรายการนึงที่เขามากินข้าวกลางวันกันไง
เออ อะไรคล้ายๆแบบนั้นพี่ว่ามันไม่ต้อง formal ไม่ต้องมาเต็มขนาดวาไรตี้ก็ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็อย่างที่เธอบอกช่องมันไม่มีแต่พี่ว่ามันก็โพสต์ออนไลน์ได้
อืม ก็เข้าใจแต่เขาไม่ค่อยทำกันไงนาดาวเนี่ยไม่ทำไง
อืม โอ้ฉันรู้สึกเสียดายอ่ะ
ฉันก็งงมากว่านาดาวไม่ค่อยทำอะไรแบบนี้ทั้งที่จริงๆแบบเออมันก็น่าทำได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะไม่รู้เป็นความคิดเขาและเด็กคุณก็ดูเด็กของเขาฉันก็ได้แค่แนะนำตัดสินใจเราก็แนะนำในฐานะคนอยากดูอะเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆเขาจะคิดแบบไหนหรือเขาจะมีโปรเจกต์ลับโปรเจกต์เลิฟอะไรก็ได้ที่แบบยังไม่อยากปล่อยออกมาก็ต้องรอดู
อืม อืม มันทำได้หมดแหละฉันว่า
อ่าอ่าอ่าเพราะปกติเห็นออมออนไลน์วีไลฟ์แบบก็ไม่ได้ค่อยขายอะไรหรอกก็ไลฟ์วีไลฟ์แบบ
อืม ถูก
พูดคุยอะไรอย่างเงี้ย
ก็แค่แบบมาเจอแฟนๆแฟนๆจะได้เข้ามาคอมมงคอมเมนต์ engage เฉยๆจะได้หายคิดถึง
อืม แต่แต่แบบนั้นมันจะนิ่งไงรู้สึกว่าแบบนั้นนิ่งกว่าจริงๆถ้าเราไลฟ์ขายของหรือทำอะไรที่มี
อืม
topic หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นรายการมันน่าจะน่ารักมีมีพิธีกร run รายการให้มาเล่นกงเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะโอเคกว่า
พี่ว่าเขาแค่ทำตีมมานิดนึงว่าอ่ะอยู่บ้าน
ทำของเขาเองก็ได
อยู่บ้านล็อกดาวน์ทำอะไรได้บ้างแล้วก็เริ่มทำจากถ่ายในบ้านเองตัวเองก็ได้อ่ะโอ้
้ ถ่ายในบ้านเขาเคยทำมาแล้วทำซีรีส์ในบ้านยังทำมาแล้วเลยตอนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฉันก็เลยคิดว่าจริงๆมันทำได้อะไรหลายๆอย่างอ่ะโอ้
อ่ะไม่รู้เขาแหละต้องรอเขาดูนะครับผม
คิดถึงแค่คิดถึง
อืมแค่คิดถึงแหละก็เลยบ่นพร่ำเพรื่อพรรณนาหาอีเวนต์ให้น้องออกมาให้ได้อะไรเงี้ย
อืม ใช่นี่เพิ่งผ่านไปอาทิตย์เดียวเองนะ
ไม่ผมว่าอาจจะชินกับค่ายอื่นมั้งเพราะค่ายอื่นเนี่ยแบบโหพอผ่านไปทีนึงนี่ผมปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมากันเต็ม
จริงๆมันก็ยังมีอย่างอื่นให้ดูไงโอ้เสียดาย
อื ม อ่ะอ่ะอ่ะโอเคครับก็ฝากติดตามน้องๆต่อไปด้วยนะครับเราก็ติดตามน้องๆเหมือนกันแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันกับการมา react ครั้งนี้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยก็จะได้สี่ช่องทางอยู่ที่ Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ถ้าน้องมีคอนเทนต์ใหม่ไม่พลาดหรอกครับจะมาดูด้วยกันวันนี้ไปก่อนนะครับ
ได้ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะครับกับช่อง ATHCHANNEL นะครับผมถ้าอยากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพราะรู้ไหมครับว่าตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนดูเนี่ยยังไม่ได้ subscribe ให้พวกเราเลยช่วย subscribe ให้พวกเรานิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบติดตามได้สี่ช่องทางนะ YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook ครับหรือจะดูคลิปอื่นๆต่อไปข้างล่างนี้ก็ได้นะครับผมขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันอีกครั้งวันนี้ไปก่อนนะครับ